สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ เมื่อคืนฝนตกอย่างแรงเลย Sayrung จะให้ดูผลงาน เมื่อวาน Sayrung ทำงานได้ 30% แล้ว ถ้าทุกคนดูภาคต่อของคลิปทุกคนจะเห็นว่าวันนี้ Sayrung เคลียร์หญ้าไปได้เยอะแล้วนะคะ แล้วก็พื้นที่มีความโล่งอะค่ะ พื้นที่มีความโล่งแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ นี่ต้นทุเรียนของเราค่ะ Sayrung เคลียร์หญ้าออกจากต้นทุเรียนเห็นเป็นต้นทุเรียนแล้วเห็นไหม แล้วก็วันนี้ Sayrung จะเก็บมะพร้าวกลับบ้านด้วยนะคะ เราได้มะพร้าวน้ำหอม เยอะเลยเห็นไหมเนี่ยตั้งหลายลูกหลายทลายเลยนะคะ ประมาณ3ทลายอะค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้ Sayrung จะ ปีนต้นมะพร้าวเอามะพร้าวน้ำหอมกลับบ้านเห็นไหมคะสวนเรามีความโล่งโปร่งขึ้นมาแล้ว Sayrung เคลียร์พื้นที่ไปได้เยอะแล้วเห็นไหมคะ ตรงด้านโน้นเป็นต้นฝรั่งนะคะ ต้นฝรั่งก็เห็นเป็นต้นฝรั่งแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยแทบไม่เห็นเป็นต้นฝรั่งเลยเพราะว่าหญ้าเยอะมากนะคะ สำหรับวันนี้ Sayrung เคลียร์เมื่อวานนะคะ ครึ่งวัน Sayrung เคลียร์ไปได้ประมาณ 30% เดี๋ยววันนี้ Sayrung จะมาเคลียร์ต่อเห็นไหมคะ มองจากเทียบรูปกับเมื่อวานแล้วจะเห็นว่าสวนของเราเนี่ย มีความโปร่ง โล่งขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่า Sayrung เคลียร์หญ้าแล้วเอามาทำเป็นวงรอบ โคนต้นมะยงชิดเห็นไหมคะ Sayrung เคลียร์หญ้านะคะ เอามาทำเป็นวงรอบโคนต้นมะยงชิดนะคะ เพื่อหมักเป็นปุ๋ยให้เขานะคะ ซึ่งตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นทุกคนจะเห็นว่ามีกองหญ้าที่ Sayrung ยังไม่ได้เอาดินกลบนะคะ เนี่ยค่ะ มีกองหญ้าที่ Sayrung รอที่จะเอาดินกลบในวันนี้นะคะ ซึ่ง